จากเหตุการณ์ที่นายแพทย์นพรัตน์รัตนวราหะ แพทย์ศัลยกรรมตกแต่งชื่อดังอดีตสามีหญิงแย้นนทพรหรือหมอสองได้ออกเดินทางไปท่องเที่ยวหลายประเทศในภูมิภาคเอเชียใต้และแอฟริกา กระทั่งต่อมามีข่าวว่าถูกกลุ่มก่อการร้าย จับตัวเรียกค่าไถ่ประมาณ 5.7 ล้านบาทนั้น ความคืบหน้าล่าสุดในวันที่ 25 ตุลาคม 2565 ช่วงเวลาประมาณ 8:30 น.ก็มีรายงานเพิ่มเติมว่าหมอสองนั้นเดินทางถึงประเทศไทยแล้ว โดยไฟล์บิน EY 402 จากอาบูดาบีมาลงที่สนามบินสุวรรณภูมิในช่วงเวลาประมาณ 7:36 น.โดยหมอสองได้ใส่เสื้อสีฟ้าด้านหลังเขียนว่าหมอสองท่องโลก และสวมกางเกงขายาวสภาพไว้หนวดเคราก่อนที่จะมีการตรวจร่างกายตามกฎระเบียบของสนามบิน โดยไม่มีญาติและคนสนิทมารอรับ มีเพียงรถตำรวจท่องเที่ยวและรถยนต์ส่วนตัวยี่ห้อ Mercedes-Benz V-Class สีดำที่มารอรับก่อนที่จะขับรถออกไปในช่วงเวลาประมาณ 8:34 น.ซึ่งในระหว่างที่หมอสองเดินทางมาขึ้นรถนั้น ก็มีสีหน้าท่าทางที่อมยิ้มเล็กน้อย แต่ก็ไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติม ก่อนที่จะเดินทางไปตรวจร่างกายและสุขภาพจิต พร้อมกับจะให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน ในวันที่ 27 ตุลาคม 2565 ต่อไป